สวัสดีค่ะ ปากกาสีเองนะคะ สืบเนื่องจากที่ว่ามีน้องคนหนึ่งบอกว่าอยากให้ช่วยสอนการทำ logo ให้หน่อย ก็เลยโอเค เดี๋ยวสอนให้ก็ได้ค่ะ ก็วันนี้จะสอนสองแบบตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ หน้าตาประมาณนี้คือแบบที่มีกรอบกับแบบไม่มีกรอบ ซึ่งจริงๆการทำ logo เนี่ย ถ้าให้แนะนำแนะนำว่าควรทำในคอมมากกว่า เพราะว่าภาพมันจะคมชัดละเอียดกว่า ถ้าเกิดทำด้วยการวาดอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบสเกลบิดเบี้ยวไปบ้าง เหมือนเหมือนที่ปากกาสีให้ดูอยู่เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่คือแบบแรก ก็แบบที่สองแบบนี้ อ่า ก็ประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกว่าแนะปกติปากกาสีก็จะทำในคอม แต่ว่าอันนี้มาถ่ายคลิปให้ดูก็เลยใช้วิธีวาดมือดีกว่า มันจะสะดวกในการถ่ายทำมากกว่านะคะ โอเค ก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ทีละแบบเลยว่าทำยังไงบ้างนะคะ ถ้างั้นก็ตามไปดูกันเลยค่ะค่ะ ก็เริ่มจากแบบแรกคือจะแบบที่มันมีกรอบค่ะ จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็ว่าไป แต่วันนี้ปากกาสีจะสอนวาดแบบกรอบวงกลมไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกแบบ logo ในวันนี้กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ก็ดินสอ ยางลบ แล้วก็ไม้บรรทัด จะเป็นดินสออะไรยางลบแบบไหนก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าใช้ยางลบที่มันคุณภาพสูงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาลบเราต้องลบให้สะอาด ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นคราบดำ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นพวกปากกาตัดเส้นทั้งหลาย ซึ่งจะใช้แบบหัวนี้ อันนี้จะเป็นหัวใหญ่ของแนวหัวเมจิก หรือว่าอันนี้ก็จะหัวเล็กลงมาหน่อย แต่ก็จะเส้นยังเส้นใหญ่อยู่ หรือไม่ก็ถ้าชอบหัวเล็กก็แบบนี้เลย อันนี้คือหัวเล็กสุดๆ ตามนี้ค่ะ อ่า ซึ่งปากกาที่กาสีลงในคลิปนี้ก็จะมีเป็นตัวโคปากกาโคปิก แล้วก็ Pentel เอ่อ Pentel Touch กับ Pentel Sign Pen นะคะ เอ่อ ตัวต่อมาก็จะเป็นพวก ปากกา marker ที่จะใช้ลงสี จะใช้เป็นของยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ที่ว่าตัวเองมียี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบวัดตามปากกาสีเป๊ะๆ แต่ว่าอยากแนะนำว่า พยายามเลือกใช้ตัวที่มันซึมน้อยๆดีกว่า มันจะได้ไม่ออกนอกเส้นเวลาระบายสี อย่างที่สี่ค่ะ ก็จะเป็น สมุด ซึ่ง ยิ่งแกมหนาๆก็จะยิ่งดี ส่วนวันนี้ปากกาสีจะใช้ของ Sketchbook ซึ่งอันนี้มัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันกี่แกรม แต่ว่า มันก็ค่อนข้างดีค่ะ ตัวนี้สมุดเล่มนี้จะเป็นเล่มที่ปากกาสีใช้ในการวาดรูปบ่อยที่สุด เพราะว่ามันราคาถูกหาซื้อง่ายพกพาสะดวก แล้วก็แบบคุณภาพโอเค ให้ดูชัดๆอีกทีนึง ก็ตัวต่อมาคือ กระดาษธรรมดาเลย เป็นกระดาษรีไซเคิลก็ได้ อะไรก็ได้ เอาไว้สำหรับรองหน้ากระดาษแผ่น รองด้านล่างของกระดาษที่เราจะวาด เพื่อที่ว่าเวลามันซึมมันจะได้ไม่ไปเลอะหน้าต่อไปนะคะ เอ่อ อย่างต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละคิดว่า ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการวาดวงกลม ซึ่งจะไปหาซื้อเป็นไม้บรรทัดแบบนี้มาก็ได้ หรือว่าใครจะใช้เป็นวงเวียนหรืออะไรกลมๆก็ได้แบบ อ่า เนี่ย อย่างนี้ ไอ้ที่แบบว่าสามารถวาดเป็นกลมๆได้อะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะ โอเค ก็นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันทีละแบบเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราเริ่มจากการวาดกรอบก่อนค่ะ ก็วาดกรอบวงกลมเป็นไซส์ขนาดที่เราต้องการเลย แล้วตัวกรอบเราจะมาตกแต่งลวดลายอะไรกันอีกที หรือจะตกแต่งไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวดูที่ปากกาสีทำตามนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือวาดตัวละครที่เราต้องการให้มันเป็นมาสคอตของ logo เราอะค่ะ ลงไว้ในกรอบเลยค่ะ จะวาดเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้อะค่ะ ส่วนของปากกาสีเดี๋ยวขอวาดเป็นเด็กผู้หญิงแล้วกัน ขั้นตอนที่สาม ตกแต่งลวดลายในกรอบตามต้องการเลยค่ะ อยากจะลงเป็นลายอะไรหรืออะไรยังไงก็ได้ หรือใครไม่ลงลายแล้วจะลงแต่สีก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวขั้นตอนลงสีค่อยว่ากันอีกทีนะ คือถ้าเกิดใครไม่คิดจะตกแต่งลวดลายอะไรในกรอบก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ก็คือเขียนชื่อแบรนด์ของเราอะค่ะ ลงในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างที่เมื่อกี้ร่างไว้ตรงใต้วงกลมนะคะ คือเราก็ออกแบบดีไซน์ตัวอักษรเราได้เลยตามใจชอบเลยค่ะ ว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไง ขั้นตอนที่ห้านะคะ หลังจากที่เราร่างภาพอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ เราก็ลงมือตัดเส้นโดยใช้ปากกาที่เมื่อกี้บอกไปอะค่ะ ถ้าเกิดใครชอบเส้นใหญ่ก็ใช้ปากกาเส้นใหญ่ ใครชอบเส้นเล็กก็ใช้ปากกาเส้นเล็ก แต่ว่าถ้าเกิดใช้เส้นใหญ่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ภาพมันดูใหญ่หนา ส่วนปากกาสีในวันนี้จะขอใช้ปากจะขอใช้ตัวนี้ อ่า เป็น Pentel Touch ค่ะ ซึ่งหัวกำลังดีกลางๆ แล้วก็หลังจากที่ตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมลบรอยดินสอออกให้เหี้ยนเลยนะคะ เอาให้แบบว่าสะอาดไม่เหลือรอยซากดินสอเลย หรือถ้าเหลือก็คือเหลือน้อยถึงน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาลงสีมันจะเห็นชัดค่ะ ถ้าเกิดเหลือรอยดินสอเยอะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงสีตามใจชอบเลย คือใครมีสีอะไรก็ลงไปตามนั้น เอออาจจะไม่ต้องใช้ marker ก็ได้ อาจจะเป็นสีเมจิกหรือเป็นสีไม้สีน้ำอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ แต่ ว่าพยายามอย่าให้สีมันซึมออกมาเลอะเปื้อนนอกเส้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเละเอา